โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่เขามุ่งนำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจ ฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับ ที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคืนวันนี้ก็จะมีฟุตบอล Monday Night ให้ตามลุ้นตามเชียร์กันหลายลีกนะครับคลิปแรกไล่เรียงตามเวลาไปสามคู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาห้าทุ่มครึ่งเกาโชเซราอิตาลีครับโตริโนเปิดบ้านเจอกับนาโปลีโตริโนไปอยู่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับกำลังหนีตกชั้นเกมล่าสุดบุกเสมอโบโลญญามาหนึ่งต่อหนึ่งตัวหลักมีโทมัสลินคอนซิโมเน่แวร์ดี้ซิโมเน่ซาซ่ารวมไปถึงอันเดรียเบลอตติเหมือนเดิมฝั่งของนาโปลีเนี่ยมีหกสิบสามแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มลาซิโอมาห้าประตูต่อสองนะครับคืนวันนี้ปรากันหลังอย่างคอนสแตนติออสมาโนลาสติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับที่เหลือเนี่ยตัวหลักเหมือนเดิมฟาเบียนลุยส์นารุอย่างมาเตโอโปลิตาโนลอเรนโซอินซินเย่ข้างหน้ามีตัวเลือกทั้งริสเมอร์เทนรวมไปถึงวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของนาโปลีครับแน่นอนก่อนเกมนาโปลีถูกยกให้เหนือกว่าคือโตริโน่เนี่ยหนีตกชั้นนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังดีด้วยครับสี่นัดหลังสุดนี่ชนะสองเสมอสองไม่แพ้ใครนะครับในขณะที่นาโปลีก็กลับมาลุ้น top four เต็มตัวนะครับเอาง่ายๆว่าตอนนี้ต้องลุ้นในช่วงหกเกมหลังสุดหากหวังจะกลับไปอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแน่นอนก่อนเกมนาโปลีถูกยกให้เหนือกว่าผมก็ยังชอบไปที่นาโปลีนะครับ คือจะเห็นได้ว่านาโปลียังสามารถเอาตัวรอดจากเกมสำคัญสำคัญได้ครับเกมแบบนี้ศักยภาพโดยรวมยังไงก็เหนือกว่าโตริโน่นะครับผมมองว่าโตริโน่ต้านไม่อยู่ครับนาโปลีชนะแน่อยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสองประตูเชียร์ไปที่นาโปลีนะครับขยับไปที่เวลาตีหนึ่งตรงครับไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสเบนฟิก้าอันดับสามเปิดบ้านเจอกับซานตาคลาร่าอันดับเจ็ดเบนฟิก้ามีอยู่หกสิบแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มปอร์ติโมเนนเซ่มาห้าต่อหนึ่งตัวหลักมีอาเดลทารับปิซซี่ข้างหน้าเป็นราฟาเอลซินวาเล่นกับฮาริสเซฟิโรวิชฝั่งของซานตาคลาร่าเนี่ยมีสามสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโมไรเดนเซ่มาศูนย์ต่อศูนย์นะครับตัวหลักมีลินคอนอาราโนข้างหน้าเป็นคาร์ลอสคาวันโยนะครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของซานตาคลาร่าแน่นอนก่อนเกมเบนฟิก้าถูกยกให้เหนือกว่านะครับถึงตรงนี้เบนฟิก้าต้องบอกว่าลุ้นแชมป์มาค่อนข้างยากแล้วครับแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยก็น่าจะเป็นการลุ้นรองแชมป์นะครับกับ เอฟ ซี ปอร์โต้เพราะว่าตามหลังปอร์โต้อยู่เจ็ดแต้มนะครับเอาง่ายๆว่าการเป็นรองแชมป์เนี่ยมีโอกาสจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มดูแล้วเนี่ยก็คงเสร็จเบนฟิก้าครับผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับน่าจะชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์เบนฟิก้านะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงครับลาลิก้าของสเปนเออีบาทีมบ๊วยเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัด เออิบามีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้กรานาดามา หนึ่งต่อสี่ นะครับสามแนวรุกเหมือนเดิมครับอเลฮันโดโปโซบรันกิลรวมไปถึงกีเก้นะครับฝั่งของโซเซียดัดมี ห้าสิบ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกมา สองหนึ่ง นะครับตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวหลักคือพวกดาบิดซินบาอาเซียเอียราเมนดี้ที่ยังเจ็บที่เหลือเนี่ยตัวริมเส้นอย่างอันนันยานาไซปอตูมิเกลโอยาซาบาวนะครับข้างหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของโซเซียดัดแน่นอนเออีบานี่ตามเอลเช่อันดับ สิบเจ็ด ที่รอดตกชั้นเนี่ยอยู่ เจ็ด แต้มนะครับในขณะที่เหลือ หก เกมครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังแย่มากแพ้มา สี่ เกมติดในขณะที่โซเซียดัดคือจะว่าไปลุ้นอันดับ สี่ ไม่ได้แล้วนะครับต้องพยายามรักษาอันดับ ห้า เพื่อลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกเท่านั้นนะครับดูแล้วเนี่ยก่อนเกมเขายกให้โซเซียดัดบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือจะว่าไปเกมแบบนี้เออีบาหลังพิงฝาแต่ว่าเกมรับยุ่ยมากนะครับสี่นัดหลังสุดโดนไป สิบสอง ลูกผมยังชอบที่โซเซียดัดแย่สุดคืนนี้ของโซเซียดัดคือเสมอนะครับแต่ว่าลุ้นถึงชนะได้ครับสรุปสามทีมชอบบอลเหนือกว่าหมดเลยครับชอบไปที่นาโปลีเบนฟิก้าและเรอัลโซเซียดัดนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ที่ YouTube นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย